สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมรถสวยๆกับ UMP กันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคันนี้นะคะยังว่างยังโสดอยู่นะคะ เครื่องคู่ตัวนะคะเป็น Hino Mega Series 500 นะคะ เครื่อง JO7C 175 แรงปั๊มสายนะคะ ใครที่กำลังมองหาปั๊มสายเครื่องขนาดนี้อยู่ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ มาจับมาจองมาทดลองขับได้ค่ะ คันนี้ยังว่างอยู่นะคะ สำหรับการออกของทางร้านนะคะ มีทั้งสดแล้วก็ผ่อนนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยผ่อนสบายๆนะคะ ไม่เช็คเครดิตค่ะ มาชมสเปครอบๆตัวรถกันเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับสเปคกระบะของคันนี้นะคะ กระบะยาวอยู่ที่ 4 เมตรนะคะระแนง 2 ไม้ ส่วนดั้มจะเป็นดั้ม 6 ตันนะคะ คันนี้พิเศษมานะคะ ชุดแต่งจัดเต็มเลยนะคะ กันหมาเลดแล้วก็ครอบล้อก็เป็นแบบเลดนะคะ แถมฟรีนะคะ กล่องเก็บอุปกรณ์ค่ะ ท่อก็จะเป็นท่อเอสนะคะ ท่อเลดสวยๆแบบนี้เลย ตรงซุ้มล้อด้านหน้าก็จะเป็นติดเลดให้นะคะ ลูกค้า ชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้บอกเลยว่าให้ราคาพิเศษสุดๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่มองหาปั๊มสายหัวเดี่ยวอยู่นะคะ เป็นเครื่อง 175 แรงนะคะ JO7C หัวเมกานะคะ แรงหน้าเป็นหน้าตัวใหม่ค่ะ เป็นแก้มวิกเตอร์นะคะ กระบะยาว 4 เมตรนะคะ ใครที่ชอบกระบะยาวๆแบบนี้นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลย ส่วนความกว้างนะคะ จะอยู่ที่2เมตร12ค่ะ เป็นความกว้างปกตินะคะ เพลาดันท้ายนะคะ ทางร้านติดตั้งให้นะคะ เพลาดันท้ายกันหงายนะคะ แล้วก็มีล็อกท้ายด้วยนะคะ ผ้าใบแบบเต็มผืนค่ะคันนี้ไฟท้ายก็จะเป็นแบบเดิมนะคะอันนี้จะไม่ใช่ไฟท้ายซิ่งนะคะ สเปคแต่งสวยจัดเต็มมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ เบอร์โทรของทางร้านนะคะ เบอร์ 0610920037 นะคะ แหนบทางร้านเสริมให้เพิ่มแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าทั้งแหนบหน้าแล้วก็แหนบหลังของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดแล้วนะคะ แบตเตอรี่ใหม่1คู่กรองดักน้ำใส่ให้นะคะกรองอากาศนอกในกรองสลากกรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะคะ ส่วน ช่วงใต้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สีด้านใต้นะคะ จะไม่ใช่สีดำนะคะคันนี้จะเป็นสีออก ทองทองเหลือบเป็นดำเหลือบทองนะคะ ลูกค้า สวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะ สั่งทำพิเศษเลยสีช่วงใต้นะคะ ขนาดยางเป็นยาง 825 นะคะ เปลี่ยนใหม่ 6 เส้นเลย เดี๋ยวจะพาไปชมภายในกันค่ะ ส่วนภายในนะคะ ทางร้านหุ้มเบาะมาเป็นเบาะเขียวแก้วนะคะ สีเขียวแก้วสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในทางร้านก็จะเช็คระบบเครื่องเสียงระบบแอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีติดตั้งนะคะ เป็นจอ Android นะคะ สามารถเชื่อม Wi-Fi เล่น YouTube ได้นะคะ ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย คันนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า มาจับมาจองมารับไปไว้ใช้งานได้เลยทันทีนะคะ อยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้า ส่วนราคาบอกเลยว่าคันนี้ราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะ รีบๆมาจับมาจองกันได้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เป็นเครื่อง JO7C ปั๊มสายค่ะ ชุดแต่งจัดเต็มให้ทั้งชุดแบบนี้เลยนะคะ หรืออยากได้ตรงไหนจุดไหนเพิ่มเติมก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ราคาคุยกันได้ค่ะ บริการไปกันเองนะคะ พิกัดอู่อยู่ทางพาดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ จะทักเข้ามาที่เพจของอู่หรือจะติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 2 เบอร์นี้ก็ได้นะคะ เบอร์หลักๆก็จะเป็นเบอร์ 0610920037 นะคะ ลูกค้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ